เป็นยังไงบ้างคะ
ใน
ลูกสาวเราที่แบบได้มี moment ด้วยกันใช่
อ๋อ ก็วันแม่ที่ผ่านมาลูกสาวคุณฟ้าโปรด
ค่ะ
คือจริงๆก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้รวมญาติอะนะคะ ก็คือคุณป้าก็คือพี่สาวแม่นัทเนี่ยก็คือป้าพริมอะแม่ของแตนผู้จัดการ แล้วก็เป็นแม่ของแม่ฟ้าโปรดอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ <laughs> นัทเองก็แบบได้ทานข้าวรวมกันกับครอบครัวนะคะ ก็เหมือนกับว่าก็เหลือแค่คนเดียวแล้วอะเนาะคุณป้าก็ she's the winner <laughs> เสร็จแล้วเนี่ยฟ้าโปรดเขาก็เอาก่อนที่จะแบบมากันครบมาเรามาแรกๆเขาก็เอา พวงมาลัย ใส่ไปในกล่องอะไรอย่างเงี้ยมันมีพวงมาลัยไม่ใช่สิมันเป็นการ์ดที่เขาทำเป็นพวงมาลัยอะค่ะเขาทำด้วยแบบเอาอะไรมาจิ้มจิ้มทำให้เป็นเหมือนพวงมาลัยแบบสวยมากแล้วมีเขียนข้อความแล้วก็มีดอกกุหลาบให้แล้วก็ตัดสติกเกอร์ทำนู่นทำนี่แบบคือเขาเป็นเด็กประดิษฐ์ประดอยอะเขามีความตั้งใจแล้วเขาก็ทุกปีเขาจะทำอย่างนี้ให้เราทุกปีอะมันเหมือนกับเราก็รู้สึกดีใจแบบกับฝีมือของเขาความตั้งใจความรักที่เขามีให้มันบริสุทธิ์นะคะก็เลยปลื้มว่าเออเราก็มีคนทำสิ่งดีๆให้กับเราเนาะแบบหัวใจน้อยๆของเขาอะแต่มันแบบยิ่งใหญ่สำหรับเรา
แต่ว่าลูกสาวน้องฟ้าโปรดของเราคือโตโตขึ้นเรื่อยๆเริ่มโตเป็นสาวแล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่มีห่วงมีอะไรบ้างไหม
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆฟ้าโปรดเขาโตนะด้วยตัวเขาอะเขาค่อนข้างตัวสูงใหญ่แต่เขาจริงๆเขา9 ขวบเองนะคะ <laughs> บางคนคิดว่าเขาสัก10 11อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเขายังเบบีอยู่แต่ความคิดเขาอะเป็นผู้ใหญ่
อืม
เขาจะอยู่กับคุณแม่เขาที่แบบแม่เขาคอยสอนคอยบอกเราเองพาเขาตุเรงตุเลงไปอยู่ในกองไปไหนตั้งแต่เด็กแหละเขาค่อนข้างซึมซับจากสิ่งแวดล้อมดีๆแล้วเห็นเราทำงานเขาจะมีความเข้าอกเข้าใจเขาเป็นเด็ก มีความเมตตาเด็กเป็นเด็กที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นน่ะนัทว่าเขา sweet อะ แล้วเขามีความแบบ น่ารักในแบบของเขาก็สมวัยอยู่แต่ว่าด้วยความสาวของเขาคือการแบบเวลาเขาเต้นน่ะเวลาเขาไปร้องทำอะไรแบบมันเหมือนเขามีความกล้าแสดงออก
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกโอ้ยบางที เขาโตเป็นสาวแล้วเนาะแบบแต่งตัวบางทีแต่งหน้าทำอะไรพูดจาบางอย่างเขาจะแบบ โอ๊ยอย่าเพิ่งรีบโตได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันแบบกรีดตรงกรีดตาทำท่าเม้มปากอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบผู้ใหญ่อะแบบแต่งหน้าทำผมแบบรักสวยรักงามอะค่ะ ก็ดีค่ะเหมือนเราก็นึกถึงเราตอนเด็กๆเราก็ประมาณเนี้ยแหละ <laughs> เหมือนเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีค่ะดีใจที่ได้แบบ อยู่กับเขาในหลายๆ moment เขาก็มี moment ที่ดีให้กับเรา
ในช่วงวันนี้พี่นัทเป็นห่วงอะไรเขามากที่สุด
เป็นห่วงอะไรฟ้าโปรดเหรอ น้ำหนัก อยากให้ลง
เด็กกำลังโต
เออนางก็กำลังกินแต่ว่าก็นางก็แบบ ตุ๊บไปนิดนึงอะช่วงเนี้ยก็อยากให้เขาลดอยู่นะช่วงนี้เรียนตีลังกาเพราะเขา enjoy กินจริงๆไงเป็นเด็กกินได้ทุกอย่างอะ แล้วก็ห่วงเรื่องการกินการนอนของเขานอนดึกเป็นเด็กแบบนอนค่อนข้างดึกนิดนึงเหมือนโตเป็นผู้ใหญ่ไปหน่อยเหมือนแบบบางทีก็ห่วงเรื่องการนอนเขาด้วย
อย่างเขากินเยอะแต่เขาก็รักสวยรักงามเรามีแบบว่าถ้าหนูจะต้องสวยงามหนูจะต้องยังไง
บอกตลอดบอกฟ้าโปรดเบรกนิดนึงเรื่องกินบอกได้ค่ะเดี๋ยวหนูคิดว่าถ้าหนูโตกว่านี้เป็นสาวขึ้นหนูก็เดี๋ยวหนูคิดว่าหนูจัดการตรงนี้ได้ตอนนี้หนูกินก่อนหนูยังเด็กอยู่หนูกินก่อนบอกโอเครู้เดี๋ยวถ้าเกิดเธอเป็นสาวกว่านี้โตกว่านี้เดี๋ยวจะรู้เองแต่เขาคิดว่าเขาคงจะมีวันของเขาที่เขารู้สึกว่าเดี๋ยว
อ่า
เขาต้องสวยกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยบอกเออได้เพราะตอนนี้แบบ เต่งมากอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามีความสุขเขาสุขภาพดีก็โอเคแล้วค่ะ
อ่า อ่า ไม่ถึงว่าเขาโตกว่าวัยแต่เขามีปลอบคุณแม่มะ ปลอบแบบว่าแบบเพราะว่าเขาอาจจะแบบเออนี่มันมีมั้ย moment ที่แบบว่าไม่น่าเชื่อว่า
ค่ะ
ลูกเราจะได้ขนาดนี้
โอ้ยมีฟ้าโปรดนี่เขาเป็นกำลังใจที่ดีให้กับนัทมากเลยเวลาเราไม่สบายแบบปวดท้องงอแงหรือแบบรู้สึกตัวเองแบบเหมือนป่วยๆอะไรอย่างเงี้ยเวลามาที่บ้านเขาก็บอกมามีเป็นไงหรือบางทีเล่นคอนเสิร์ตแบบตะคริวนัทเป็นชอบเป็นตะคริวไงคะที่น่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนวดให้คอยแบบนวด วิ่งเป็นหูเป็นตาบอกฟ้าโปรดหยิบอันนี้ให้หน่อยทำนี้ให้หน่อยเขาทำทันทีเลยเหมือนเขาเป็นห่วงเราบอกมามีอยู่กับหนูนานๆนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขา sweet อะเราก็เออดีใจเหมือน มีลูกสาวที่แบบ sweet ให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นว่าเขาเป็นห่วงทุกๆคนเขาไม่ใช่เป็นเด็กแบบเลือกปฏิบัติอะ
อืม
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ไปออกรายการกับพี่แอน
ค่ะ
เป็นไงบ้างหลายคนชื่นชมว่าแบบเหมือนเป็นการเพื่อนคุยกันแต่เป็นกัลยาณมิตรที่แบบจับมือกันแน่นมาก
ค่ะ
มันมีคำถามที่พี่แอนส่งมาเข้ามาให้เราดูก่อนไหมหรือว่าถามกันตรงนั้นไปเลย
นัทว่ารายการที่แอนสัมภาษณ์วันนั้นน่ะมันมาจากแอนด้วยเป็นหลักอะนัทว่าแอนเขาค่อนข้างเข้าใจว่าจริงๆแบบ
มีเรียนเป็นยังไง
เออนัทเป็นยังไงเขาก็มันมีสคริปต์อะแหละที่มันควรจะต้องถามโดยประมาณเป็นเรื่องปกติทั่วไปแต่ว่าแอนเขาก็ใส่ความแบบเป็นเขาที่เขามีความเข้าอกเข้าใจว่าเออจริงๆมันควรจะประมาณนี้แล้วเขาอยากรู้จริงๆในมุมของเพื่อน แล้วเหมือนเขาก็ดึงให้เราออกมา แต่ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ทั้งหมดก็จริงแต่ว่าเขาก็ค่อนข้างเข้าใจเรามากที่สุดแล้วก็ เหมือนกับเป็นคนที่อยู่ด้วยกันมานานอ่ะมันเหมือนมันรู้ใจกันไปหมดแล้วอ่ะเขาก็ ค่อนข้างให้เกียรติเราแล้วเขาก็ถามในสิ่งที่เออบางที มันเหมือนกับนอกรอบที่เขาถามเราอ่ะแล้วเขาก็มาถามในรายการอันเนี้ยไม่รู้
ยังไงยังมันมีอันไหนที่รู้สึกว่าอ้าว
ว่านั้น
เพิ แอน
<laughs> ไม่ได้เอาหรอกก็คือตอบได้ไม่ใช่ว่าตอบไม่ได้แต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะถามวันนั้น
อ่า
เช่นตอนนั้นไปกินข้าวกับอ้อม กับเอกกี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถามมีเรียแบบ ถ้าจะ มีใครอย่างเงี้ยเธอโอเคป้าจะแบบเด็กไปเลยเอาไหมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อ่าอ่า อ่า
ตอบไปว่าได้สิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แค่เอามาถามอีกในรายการทั้งที่จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะถาม
อ่า
ตรงนี้อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามไปตามโจทย์แต่จริงๆวันนั้นน่ะในรายการน่ะเราไม่ได้จะเด็กขนาดนั้นนึกออกป่ะคะแบบก็30ขึ้นไปได้ <laughs> ว่าตอนแรกแบบ20กว่ามันก็น้อยไปนิดนึงเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวเป็นลมกัน
อ่า 30 ขึ้นไป อ่าจริงๆจริงๆเรามีถามพี่แอนกลับไปว่าทำไมอยู่ดีถึงถามคำถามนี้ว่า มีแฟนเด็กไหมเพราะจริงๆถ้าถามว่าถ้าเธอจะมีความรักใหม่โอเคไหมแต่นี่ถามระบุอายุด้วย
ก็ไม่รู้เขาสิคือเขาเหมือนเขาก็ถามเราตั้งแต่ตอนกินข้าวนอกรอบแล้วว่าแบบเด็กไปเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือเขาก็อาจจะมองว่า ตอนนี้มันเป็นไม่รู้เทรนด์แต่นัทว่า มันเป็นเรื่องของปกติไปแล้วมั้งว่าจริงๆเรื่องวัยมันไม่ค่อยได้เป็นประเด็นเท่าไหร่แล้ว
มันจะเป็นสิ่งที่มันต้องพูด
ใช่เขาก็เลยแบบว่าแต่สำหรับนัทน่ะจะเด็กกว่าหรือผู้ใหญ่กว่าก็ได้แต่ว่านัทก็ยังมองว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีไม่ได้ปิดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแค่ว่าเข็ดไหม
อืม
จะมีอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าได้สิ
อ๋อ อ่า
เรายังไม่ได้ปิดตายเรื่องนี้เพราะเรามีความรู้สึกว่าต่อให้เราจะอะไรขึ้นมา เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
อ่า
มันไม่เหมือนทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมหรอก
อ่า
มันไม่ใช่คนใหม่ก็เป็นเรื่องใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
หรือจริงๆมันมีดีลผ่านพี่แอนให้พี่แอนฝากมาถามเรา
ไม่หรอกมั้ง
มันก็ต้องมีสงสัยว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีเธอถามหรือระบุอายุไง
ไม่ ไม่มีหรอกเขาก็คงถามจั่วไปอย่างนั้นนะว่าแบบ เผื่ออะไร เราไม่รู้จริงๆไงเพราะว่าเราก็งงเหมือนกันไง
พี่นารินพันธ์ครับ พี่นารินพันธ์
ไม่มีค่ะยังโสดอยู่ค่ะโอเคป้า
เออ
หรือว่าเป็นคำถามที่เปิดทางให้เราว่าอุ้ยเด็กเข้ามาได้ไหมอะไรอย่างนี้
แต่พี่นัทสวยมากอ่ะพี่ต้องมีแฟนแล้วแหละ
มาเถอะ ยังไม่มีจริงๆค่ะยังไม่มีใครเข้ามาเลย
ใช่สดใสอ่ะพี่นัท
หรอ
ไม่หรอกพวกหนูเชียร์แหละพี่
แต่พี่ แต่ความรู้สึกพี่นะพี่ยังรู้สึกว่า มันมี มันคงมีแหละในอนาคตอะมันเซนใช่
เซนนะเซนบอกเหรอ
เอาเราต้องเราจะไม่เราต้องกลัวอะไรอะเราอย่าไปกลัวส
ไม่ไงเพราะเมื่อกี้พี่แจ๊คถามไปว่าเราสวยขึ้นมันก็จะต้องมีอะไรที่มันทำให้เรา
ิ
fulfill ในใจ
มันมีออร่าคนมีแฟน
มันจะเป็นสดใสไง
จริงเหรอ เหมือนพี่มีไปแล้วอย่างเงี้ยทั้งที่ยังไม่มีอย่างเงี้ยเหรอ
ถึงยังไม่ต้องเรียกแฟน ไม่เหมือนกำลังมีคนคุยแล้วมันทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวย
คุยแล้วมันทำให้ เออ
<laughs> ยังไม่มีค่ะแต่ว่าเอาแค่ว่า just เรามีความหวังกับเรื่องนี
อ่ะไม่งั้นติถาม้กันย้อนกลับมาเมื่อกี้พี่แจ๊คบอกว่ามันมีเอาเป็น sense แล้วกันที่คิดว่ายังไงมันก็จะต้องมี
ใช่พี่
อะไรที่มันทำบ่งบอกรู้สึกว่า
ก็ไม่รู้เพราะพี่รู้สึกว่า <laughs> ไม่รู้จะยังไงมาต้องยังไง ไม่คือเรามันบางอย่างมันเหมือนมันบอกว่าเราอาจจะแบบเราจะมีคนคนนั้นน่ะเออมันคิดเองก็คิดไปสิก็คิดไปก่อนไงเราคิดได้นี่
แต่ sense ที่ผ่านมาเราถูกเยอะนะ
มันเป็นความคิด
ว่าเราจะมี
หมายถึงว่า
เราเรียก manifest
sense ที่ผ่านมาในชีวิตเรามันค่อนข้างที่จะแบบ เป๊ะปัง
แต่เซนส์นี้ไม่เหมือนทุกครั้ง
อุ้ยทำไมเนี่ยว่าเป็นความเชื่อสุด
ไว้ตอบโอกาสหน้าแล้วกันนะ <laughs> ไว้ให้มันมีก่อนไว้ให้มันมีก่อนไม่ตอนนี้มันแค่รู้สึกว่าเออมันเรารู้สึกชีวิตเราคงมีความสุขด้วยแหละนัดว่าถ้าเรามีความสุขอะเราก็เชื่อว่ามันก็มีอะไรดีๆรอเราอยู่ข้างหน้าไงก็แค่นั้นเองมันก็เลยออกมาเป็นความสุขความหวังความรอแบบไม่รออย่างที่บอกมันเหมือนกับแบบ
อ่า เออ
เออเราอยู่ได้อะแต่ก็มีความสุขได้
ไม่งั้นถามความสุขนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเราเลยใช่ไหมหมายถึงมัน moment เนี้ย
คืออย่างนี้คือนัทอะเอาตรงๆนะตอนเนี้ยแบบมันเป็นช่วงชีวิตโสดใช่ไหมแบบโสดจริงๆอะพอมันโสดจริงๆนี่คือถือว่าก็ยาวนานอยู่เหมือนกันนะ
อืมอืม
ก็หลายๆเดือนมากๆแล้วอะก็เลยรู้สึกว่า <laughs> ไม่ก็เลยรู้สึกดีไปอีกแบบนึงมันเหมือนได้อยู่กันได้อยู่กับตัวเองได้ใช้ชีวิตได้แบบกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองมันก็แบบพอมันมีอะไรที่มันดีขึ้นดีขึ้นอะเราก็เลยรู้สึกว่าวันข้างหน้ามันก็จะต้องไปดีอีกเพราะฉะนั้นพอเราอยู่กับปัจจุบันที่ดีอะ
ได้ใช้ชีวิต อืม
มันกำลังบ่งบอกถึงอนาคตอะไรบางอย่างแค่นั้นเองพี่นัทก็แค่พูดว่าเออเราเลยเรามองเรื่องแบบนี้ให้มันเป็นมุมมองดีๆแบบนี้ดีกว่าไงเออแค่นั้นเอง
อืมก็คือเป็นทิศทางในบวก
ใช่ทิศทางแบบนั้น
อืม
นั่นแค่แบบมันไม่ใช่แค่เรื่องคู่อย่างเดียวมันเป็นเรื่องอื่นๆอีกด้วยเพราะฉะนั้นว่ามันอยู่ที่มุมมองความคิดทัศนคติว่าเออถ้าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเรามีความสุขนะว่าข้างหน้ามันก็ต้องดีสิถ้าในวันนี้เราดีอ่ะ
พี่น่ารู้สึกไงหลายคนเชียร์ให้เราอยากให้เรามีความรักใหม่อยากให้เราเจอคนดีๆหมายถึงเจอคนมาดูแลเรารู้สึกไงคนเขาเชียร์เรานะวันเนี้ย
โอ้ดีใจขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่เชียร์ก็ ไม่ได้ปฏิเสธอย่างที่บอกเนาะแล้ว ก็มีความสุขตรงนี้ก็ ถ้ามีก็ดีค่ะอืม
ถามตรงๆเลยผู้หญิงนัทมีเรียจีบยากไหมครับ
จีบยากไหมไม่ยากหรอกเข้ามาเถอะเข้ามา <laughs> เข้ามาเถอะคือเป็นคนที่ไม่เข้าหาใครก่อนไงเพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องอยากให้ผู้ชายทำหน้าที่ของเขาไหมผู้ชายต้องทำหน้าที่อ่ะไม่ใช่
ให้เข้ามาก่อน
เออต้องทำความสัมพันธ์แบบให้ใช้ความเป็นผู้ชายนิดนึงอ่ะเออถ้าเกิดว่ากล้าก็เข้ามาเออ <laughs> คือไม่ได้แบบจะให้อยู่ดีๆแบบอะไรเราไม่ได้แบบเป็นคนอะไรเราก็อยู่ของเราได้แต่ว่าแค่
เข้ามาแบบเดินมาหาเลยหรือว่าทักแบบแชทอะไร DM อะไรก็ได้
ก็เข้ามาทางไหนก็แล้วแต่เลยค่ะไม่ได้ระบุนะว่ามัน อยู่ที่เมื่อถึงเวลาแบบไหนมันก็มาเถอะแบบก็มาแบบจริงใจจริงจังละกันคือถ้าจริงก็จริง แบบไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบว่าโหยหาแต่ว่ามาแบบว่า เดี๋ยวจะรู้เองแหละอืมใช่ไม่เจอก็ไม่รู้มา
ไม่ได้วิ่งเข้าใส่แต่ว่ามาปุ๊บเราปุ๊บปุ๊บเพราะว่า sense เราแม้
ใช่ ใช่เราก็คงจะมีเราคงดูออกเราคงรู้แหละว่าเออคนไหนได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างก็เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนได้หมดใช่ไม่มีอะไรผิดถูก
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ <laughs> ได้